ในโลกที่เร่งรีบ ในสนามบินที่เต็มไปด้วยผู้คนจากหลากหลายชาติ มีบางหัวใจที่ถูกมองข้าม มีบางชีวิตที่ถูกตัดสินจากเสื้อผ้าหน้าตาและอายุ ช่องของเราเชื่อว่า ความเมตตาเล็กๆ สามารถเปลี่ยนทัศนคติของทั้งโลกได้ เรื่องราวในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องของอำนาจ ไม่ใช่เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ แต่เป็นเรื่องของหัวใจ การให้เกียรติ และการไม่ดูถูกใครเพียงเพราะเขาดูธรรมดา ขอให้คุณรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และปล่อยให้เรื่องนี้ จุดประกายความอ่อนโยนในหัวใจของคุณ นี่คือเรื่องของทหารผ่านศึก และรูปถ่ายใบเดียว ที่ทำให้นายพลอเมริกันต้องยืนตรงทั้งน้ำตา บทที่1สนามบินที่ไร้รอยยิ้ม สนามบินนานาชาติขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ผู้คนเดินขวักไขว่ เสียงประกาศเที่ยวบินดังเป็นระยะ ที่แถวตรวจคนเข้าเมือง ชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ท้ายแถว เสื้อแจ็คเก็ตเก่าซีด กางเกงยีนตัวเดิม รองเท้าหนังที่ผ่านการใช้งานมานาน ในมือของเขามีกระเป๋าเดินทางใบเล็ก และแฟ้มเอกสารเก่าๆ เขาชื่อโจเซฟมิลเลอร์ อายุ 78 ปี ชายชราคนนี้ ไม่มีใครรู้ว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นทหารแนวหน้า ในสงครามที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ บทที่2สายตาที่ตัดสิน เมื่อถึงเคาน์เตอร์ตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่ตม.หนุ่มเงยหน้าขึ้นมอง สายตาของเขาหยุดอยู่ที่เสื้อผ้า ก่อนจะมองหน้าโจเซฟ มาทำอะไร เสียงถามสั้นห้วน โจเซฟยิ้มบางๆ มาเยี่ยมหลุมศพเพื่อนเก่าครับ เจ้าหน้าที่ขมวดคิ้ว เพื่อนเก่า อายุเท่าไหร่แล้ว โจเซฟตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ 78 เจ้าหน้าที่ถอนหายใจ แล้วคุณทำงานอะไร โจเซฟนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบ ผมเคยเป็นทหาร คำว่าเคยทำให้เจ้าหน้าที่สยยิ้ม เคยเหรอ ตอนนี้ก็แค่คนแก่ตกงานสินะ คนในแถวเริ่มมอง บางคนกระซิบ บางคนถอนหายใจแทน โจเซฟก้มหน้า ไม่ตอบโต้ บทที่3การเหยียดหยามที่บาดลึก เจ้าหน้าที่ตม.เปิดพาสปอร์ต ดูอย่างละเอียด ไม่มีตราประทับพิเศษ ไม่มีบัตรทหาร ไม่มีเอกสารหรู เขาวางพาสปอร์ตลงแรงๆ คุณมีเงินพอใช้ไหม หรือจะมาขอความช่วยเหลือ โจเซฟควักกระเป๋าสตางค์เก่า มีเงินสดไม่มาก และบัตรเครดิตใบหนึ่ง เจ้าหน้าที่หัวเราะเบาๆ แบบนี้จะพอเหรอ โจเซฟเงยหน้า สายตานิ่งสงบ ผมไม่ต้องการอะไร นอกจากเข้าประเทศอย่างถูกต้อง เจ้าหน้าที่เริ่มหงุดหงิด คุณรู้ไหมว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนไร้ประโยชน์ คำพูดนั้น เหมือนมีด แทงลึกเข้าไปในหัวใจของชายชรา บทที่ 4 ความทรงจำในใจทหารผ่านศึก โจเซฟหลับตาลง ภาพในอดีตผุดขึ้นมา สนามรบ เสียงปืน เสียงระเบิด เพื่อนร่วมรบล้มลงต่อหน้า เลือดเปื้อนมือ กลิ่นควัน เขาเคยเสี่ยงชีวิต เพื่อธงชาติผืนนี้ แต่วันนี้ เขากลับถูกเรียกว่า คนไร้ประโยชน์ บทที่ 5 รูปถ่ายใบเดียว เจ้าหน้าที่ตม.ดันแฟ้มเอกสารกลับมา ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ คุณอาจต้องถูกสอบสวนเพิ่มเติม โจเซฟพยักหน้า แล้วเปิดแฟ้มช้าๆ ข้างใน มีรูปถ่ายเก่า ขอบขาด สีซีด ในภาพ ชายหนุ่มกลุ่มหนึ่ง สวมเครื่องแบบทหาร ยืนเรียงแถว หนึ่งในนั้น คือโจเซฟในวัยหนุ่ม ด้านหลัง มีนายทหารระดับสูง ยืนอยู่ เจ้าหน้าที่เหลือบมอง แล้วหัวเราะ รูปเก่าๆแบบนี้ ใครก็หาได้จากอินเทอร์เน็ต โจเซฟพูดเบาๆ ดูด้านหลังรูปครับ บทที่ 6 ข้อความที่เปลี่ยนทุกอย่าง เจ้าหน้าที่หยิบรูปขึ้นมา พลิกดูด้านหลัง ลายมือเขียนด้วยปากกา สั่นเล็กน้อย ถึงโจ ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ ขอให้รู้ว่า ฉันภูมิใจที่ได้รบเคียงข้างนาย จากไมเคิลแอนเดอร์สัน เจ้าหน้าที่ชะงัก ชื่อนี้ คุ้นอย่างประหลาด บทที่ 7 การมาถึงของนายพล ทันใดนั้น เสียงวุ่นวายดังขึ้นด้านหลัง เจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินเข้ามา พร้อมชายในชุดสูททหาร เขาคือนายพลไมเคิลแอนเดอร์สัน ผู้บัญชาการกองกำลังพิเศษ ตำนานที่ยังมีชีวิต สายตานายพลหยุดอยู่ที่รูปถ่าย มือสั่น ดวงตาแดงก่ำ เขาเดินเข้าไปใกล้ หยิบรูปขึ้นมา โจ เสียงนั้นสั่นเครือ บทที่ 8 น้ำตาของผู้มีอำนาจ นายพลยืนนิ่ง ภาพในอดีตหลั่งไหล คืนที่หนาวเหน็บ โจเซฟแบ่งเสื้อกันหนาวให้ วันที่เกือบตาย โจเซฟลากเขาออกจากสนามยิง น้ำตาไหลลงบนแก้ม ต่อหน้าทุกคน นายพลยืนตรง ยกมือวันทยหัตถ์ทหารผ่านศึกทุกนาย ยืนตรงตาม ทั้งฮอลล์สนามบิน เงียบงัน บทที่ 9 ความจริงที่ถูกเปิดเผย เขาหันไปหาเจ้าหน้าที่ตม.คุณรู้ไหม ว่าคนที่คุณดูถูก ช่วยชีวิตผม และอีกหลายร้อยชีวิต เสียงนายพลหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด โจเซฟไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยอวด เขาเลือกใช้ชีวิตเงียบๆ บทที่ 10 คำขอโทษที่สายไป เจ้าหน้าที่ตม.หน้าเสีย ตัวสั่น ก้มศีรษะ ผมขอโทษครับ โจเซฟยิ้มอ่อน ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ บทที่ 11 คณิสถาวันนั้น สนามบินไม่ได้เป็นเพียงสถานที่เดินทาง แต่เป็นสถานที่แห่งบทเรียน บทเรียนที่สอนว่า อย่าตัดสินใคร จากภายนอก ความเมตตา ไม่ต้องใช้ยศ ไม่ต้องใช้ตำแหน่ง บทที่ 12 การเปลี่ยนแปลง หลังเหตุการณ์นั้น เจ้าหน้าที่ตม.หลายคน เปลี่ยนทัศนคติ มีการอบรม มีการเตือนใจ เพราะรูปถ่ายใบเดียว และหัวใจที่ไม่โอ้อวด เอาโทช่อง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้เรื่องของโจเซฟเตือนใจคุณในวันที่คุณเผลอตัดสินใคร เราไม่รู้เลยว่า คนตรงหน้า เคยผ่านอะไรมาบ้าง แค่ให้เกียรติ แค่เมตตา โลกก็เปลี่ยนได้ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ กับเรื่องราวที่จุดประกายคณิสถาในตอนต่อไป